ตั้งใจดีนะ
ประตูระวังนะครับเดี๋ยวเผื่อด้านนอกมาระวังนะครับประตู
คือว่าระวัง แบบลูกศิษย์เนี่ยนะเขาอั้นมาเป็นปีแล้วปล่อยให้ขึ้นเต็มที่ แล้วพี่เลี้ยงพยายามดูของแล้วก็ระวังหลวงปู่เท่านั้นนะไม่ต้องไปจับอะไรมากมายนะแล้วอะไรจะมาปล่อยให้มานะครับหายใจแรงๆลึกๆนึกถึงปู่วันนี้เป็นวันที่เราบรรจุอาคมใส่ตัวเรานะครับ เอาพี่เลี้ยงปล่อยเต็มที่เลยปล่อยเต็มที่เลยครับผมเตรียมตัวตั้งใจพนมมือขึ้นหายใจลึกๆ
ตั้งใจนะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
มหาเวสสุวรรณะมาโหสัมมาสุสามายะยะนามะพระสังฆานิติรักชายหัวใจรักหน้าโตเสยะดูโสตโกโสตายะตังทันตังตังพุทธิเตวินะพุทธิพุทโธ ผูกใจธรรมโมหลงไหลสังโฆผูกใจด้วยผู้เสนนะมายามนุษย์อมนุษย์ยานะจิตตังโยนะจิตตังโยนัง นะอุโตอภิยัตถายังยักอย่างไร ไม่ออกเป็นตังกองนะปงตายักนะยักษาสนังภาวนานะอันนังวิธาโทนะพุทธายะ
พอมือลูบหน้ามือลูบหน้ามือลูบหน้า นั่ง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 พอหายใจยาวๆอีกตีตีตีอีก นั่งตั้งใจดีๆมาอีกเอาอีก
เป็นตัวคาถาอ้อมเหรียญมาแล้วนะ และก็จะประกอบด้วยนะเป็นนะมหาเศรษฐีนะมหาสำเร็จนะมหาเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งจนถึงนะเสน่ห์เมตตามหานิยม แล้วก็จะมีพุทโธหน้าทองตรงนี้ซึ่งเป็นการ รวบรวมหล่อหลอมขึ้นมาเป็นหน้าของ เหรียญของตำหนักพ่อแก่5ตำหนักนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นอาจจะเห็นบางคนห้อยอยู่ที่คอนะฮะขึ้นมาอยู่นะ ท่านอาจจะเห็นด้านหลังเป็นรูปพระพรหมสี่กรประกอบด้วยนะหัวใจและคาถาชันมหาบาปสิ่งต่างๆที่ไม่ดีนะครับนะจะได้ไม่ก้ำกายเรา ส่วนนะฮะก็จะเป็นท่านอาจจะเห็นเป็นยันกลมๆขึ้น ซึ่งยันตัวนี้จะดีทางการสร้างการประทาน ซึ่งในส่วนของตัวนี้พระพรหมท่านเป็นผู้สร้างอยู่แล้ว จึงประกอบชนวนมวลสารต่างๆขึ้นมาทำเหรียญรุ่นนี้ออกมานะฮะ เหรียญที่ผมถืออยู่นะครับเหรียญตัวนี้นะฮะประกอบด้วยชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากนะบางคนก็จะเห็นว่าผมถือเหรียญอยู่เป็นเนื้อ นาค ซึ่งรวบรวมชนวนมวลสารไปเยอะ หรือบางคนนั้นอาจจะได้เหรียญไปนะอาจจะได้เหรียญไปอาจจะเห็นเป็นรอยดำๆเป็นจุดหน่อย ตรงนั้นนะครับดีนั่นคือชนวนมวลสารที่ไม่ละลายนะฮะที่ไม่ละลายแต่เกาะติดอยู่ตามเหรียญ
หลวงปู่นะครับวันนี้เข้าหาปู่นะครับ เตรียมปัจจัยนะครับ ใส่พานแล้วก็พานให้ปู่เลยนะครับ
ขึ้นเอารอบละเท่าไหร่
49 ครับ 49
นะครับสำหรับคนที่จะตักต่อของเติมของนะครับหรือจะตักกับหลวงปู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับอาจารย์ที่เขาบอกว่า
ธัมมนกาโลจะปนันตาธัมมสวนกาโลจะปนันตาโหนตุ สังโฆสาธุโกจะโปโกจะโปโกรังพยามินโกจะโปโกรังยันทยามินโกจะโปกา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภิกขุสังฆา
นะครับ
ครับ เอาลูกศิษย์ด้านนอกนี่ครับใครรู้ตัวว่าหล่อนะครับ กรุณาช่วยเก็บเสือด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครรู้ตัวว่าหล่อนะครับลูกศิษย์ด้านนอกครับ กรุณาช่วยเก็บเสือด้วยครับ
นั่งลงนะครับนั่งลงนะอย่ายืนนะฮะอย่ายืนค้ำศีรษะของหลวงปู่นะครับ นะทำผิดมา ไม่ต้องบอกว่าทำผิดอะไรนะ ทำผิดมาก็บอก นะมาสารภาพผิดกับหลวงปู่นะครับ นะเราเป็นลูกผู้ชายเมื่อทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิดเราก็ต้องยอมรับโทษที่หลวงปู่ท่านได้วางไว้นะครับ โอกาสของเรามีแต่มันไม่มากนะฮะมีแต่มันไม่มาก โชคดีนะฮะที่ว่าหางกระเบนมันเปื่อยไปแล้วเนี่ย <laughs> เคยคุยกับปู่นะว่า สักปีเปลี่ยนเป็นหางกระเบนมั่งพี่เคยโดนไหม <laughs> หายใจเข้า
นี้นะเพื่อให้บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเพราะบางคนนั้นจะไปหาพ่อเพียรกายทรงหลวงปู่สิงหดาบสโอ้โหต้องไปหาที่นู่นสงขลานะแต่วันนี้ไม่ต้องเพราะว่าพ่อท่านมาเมตตามาช่วยงานที่นี่นะส่วนบางคนนั้นจะไปหา อาจารย์แอดนะที่เมืองโคราชก็ไกลพอสมควรบางคนบางท่านไม่มีเวลาไป และอีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้นะครับ บางคนบางท่านอาจจะเห็นท่านออกตามช่องโทรทัศน์นะออกตามช่องโทรทัศน์ออกตามทีวีออกตามรายการเช่นรายการเรื่องจริงผ่านจอนี่ก็เคยเอาท่านไปออกส่วนตรงนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์เมื่อกี้ผมขาดตกบกพร่องไปสักนิดหนึ่งนะครับ อาจารย์จ้ำจังหวัดระยองนะครับบ้านเพ ท่านเป็นกายทรงของท่านพ่อแก่พรหมประสิทธิ์นะครับนะตำหนักท่านพ่อแก่พรหมประสิทธิ์หรือ ตำหนักท่านพ่อแก่จังหวัดระยองซึ่งอาจารย์จ้ำท่านเป็นกายทรงในส่วนของตรงนี้นะครับก็ต้องขอประทานโทษด้วยเพราะว่าได้กล่าวขาดตกบกพร่องไปในบางครั้งก็ อาจจะเผลอเลยหรืออาจจะไม่รู้ก็ต้องขอประทานโทษด้วยในส่วนของตรงนี้ ขอประชาสัมพันธ์นะครับบอกเล่า90แก่คณะบรรดาศิษยานุศิษย์ลูกหลานของท่านพ่อแก่ทั้งหลาย ที่มาถึงแล้วยังถิ่นฐานลานตำหนักเขตอาสนะแห่งนี้พิธีกรรมพิธีการของเราจะเริ่มต้นแล้วหากท่านอยู่ข้างนอกก็ขอให้เข้ามาข้างใน
องค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้า ลูกขอน้อมกราบบูชา คุณพระพุทธ ลูกขอน้อมกราบบูชา คุณพระธรรม ลูกขอน้อมกราบบูชา คุณพระสงฆ์ ลูกขอน้อมกราบบูชา องค์บรมครู หลวงปู่พระฤาษี ทั้ง186พระองค์ ลูกขอน้อมบูชา องค์พระมหาเทพ เทวดา ท้าวมหาพรหม ทุกพระองค์ ทุกพระนาม ทุกรูปทุกนาม ลูกขอน้อมบูชา คุณบิดา คุณมารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สาธุ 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 ลูกขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน
ลูกขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน
กล่าวคำสาบาน
กล่าวคำสาบาน
ในพระตำหนัก
ในพระตำหนัก
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
ของท่านพ่อพรหมรอด
ของท่านพ่อพรหมรอด
ณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์
ณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์
อันแห่งนี้
อันแห่งนี้
ขออัญเชิญพระองค์ท่าน
ขออัญเชิญพระองค์ท่าน
เสด็จลงมา
เสด็จลงมา
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
ในกล่าวคำรับสัจจะ
ในกล่าวคำรับสัจจะ
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุ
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 ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอจงรัก
จะขอจงรัก
ภักดี
ภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่คิดทำลายชาติ
จะไม่คิดทำลายชาติ
จะไม่คิดทำลายศาสนา
จะไม่คิดทำลายศาสนา
จะไม่คิดทำลายพระมหากษัตริย์
จะไม่คิดทำลายพระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเคารพรัก
จะเคารพรัก
เทิดทูน
เทิดทูน
คุณบิดา
คุณบิดา
คุณมารดา
คุณมารดา
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ของข้าพเจ้า
ค่อยๆแพนกล้องนะค่อยๆแพนเร็วตามจะดูไม่ได้
ขออนุโมทนาด้วยนะครับ โอ้ ไม่มีเวลาดูละครเลยเว้ย เอา
ปลาถ่ายรูปให้หน่อย กลัวหลวงปู่ไม่ไป
ขอกองคล้องนะครับกองคล้องยกพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไว้คอยตีฆ้องนะครับกองคล้องขอความกรุณาด้วยนะครับ ด้านนอกนี่นั่งได้นะครับด้านนอกเหมือนกันนะครับ ด้านนอกนั่งก็ได้นะครับ พี่เลี้ยงครับมาจัดด้านนอกสักสองท่านครับ ด้านในครับ มันแน่นเกินไปแล้วครับ ครับ ท่านลองคิด ถ้าข้างในแน่นนะ เดี๋ยวออกข้างนอก
สุเทวายัสสะพุทธโยกาทีมตาตาดิสันตาสงเกยาภิวังยะปนันตาทุโว สุนันตุโยสกาโลยปนันตาโลสกาโลอนัญญปนันตาโลสกาโล อาติยปนันตาโหแค่มหาแค่เดือดแค่น้ำให้ตรงแรกเป็นของพระมหาทุกคนที่ตรงลงไทยโอมนาราจะแสงล่างลงออกปัดของมหาเพื่อปัดทั่วนั้นเจ้าพ่อสุกันตาโหตาเตหัวหนังลูกคอต่อที่นั่งคนที่ทางโกมาตั้งคนนั้นอยู่คนนั้นตัดคนอยู่คนนั้นคือมันตัดต่อจากตัดต่อสุตัดพุทธตามาสมังตังพุทธโกพุทธายะอาเตียตังสังตุมุตุโยเวทมตุมหาตุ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 เจ้าสมุนไพร กับของเจ้าทั้งหลายสุขรุษและเทวดาสถิตสถานทุกท่านปุจจาพุทธมหาเวทมนต์ดคาถาโอมปุตุพุทธสวาหะสวาหงโยโสพุทธายะ สิงหะเดหะสิงหะนาพังราชะโสโห มหาราถังสิงหะสิงหาราชะนาพังนามามิโต นะโมพุทธายะนะภะปะทิวิงวังกังะวิงวังกังะเออามะอุเมอามะอุทุสัพพะนิ พุทธังปฏิทิเมธรรมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเม หายใจเข้าออกให้ลึกให้แรงนะครับ นิมนต์หลวงปู่ครับ
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ตั้งใจลูกนะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโอมปุกปุกสารวัตรจะปุกจะปุกทั่วมณฑล จะปลุกเครื่องรางของขลังจะปลุกอัคระเทพทีจะปลุกกายาสีเทวาปลุกน้ำรอเลือด ให้เกิดขึ้นมาด้วยอัครมะด้วยน้ำมันหะนอกอนกะหน้าตัง ข้าพเจ้าจะขอราธนาอัญเชิญองค์บรมครูอาจารย์เกจิอาจารย์ข้าพเจ้าจะขอมาอัญเชิญองค์บรมครูท่านพ่อแก่เป็นร้อยตาพระองค์ข้าพเจ้าจะขอมาอัญเชิญคุณบิดา26คุณมารดา12คุณพระแม่โพธิ์ศพ39คุณพระเจ้าอาริยธรรมเจ้า38พระไตรพระเจ้าสี่ข้าพเจ้าจะขอมาอัญเชิญทั้งคุณท้าวเวสสุวรรณอันเรืองวิเศษที่ไกลคุณพระเนศคุณพระนารายณ์มือโปรยปลายคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระการโลกบาลสี่คุณมารีคุณพระภูมิเจ้าที่โอมเออกโลตี